ครับการเช็คพัดลมว่ามีไฟรั่วหรือไม่รั่วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาไขควงวัดไฟเนี่ยมาวัดครับ มันจะมีครับมันจะขึ้นมันจะรั่วไฟมันจะออกมาครับ ไขควงวัดไฟเอามาเช็คพัดลมไม่ได้ครับ บางคนก็บอกให้ให้กลับปลั๊ก กลับปลั๊กมันมันมันคงเอามาเป็นมาตรฐานไม่ได้ครับเพราะเวลาเราเสียบปลั๊ก ปลั๊กมันมีหัวกลับข้างไหนก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยครับมันจะกลับข้างไหนมัน เวลาเราเสียบเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวา ปลั๊กบางรูมันก็จะมีบังคับอยู่แต่ส่วนใหญ่มันมันเสียบได้ทั้งสองฝั่งครับ เนี่ยครับเอาอย่าอย่าเอามาเช็ค มอเตอร์กลุ่มมอเตอร์หรือว่า ไฟส่วนใหญ่มันจะมีไฟขึ้นมาครับ ใช้ควงวัดไฟจะไม่ชัวร์ครับใช้ใช้ใช้มิเตอร์หรือหลอดไฟก็ได้ครับหลอดไฟเนี่ย เวลาเราเราจะลองเนี่ยเราก็เอาเขี่ยเข้าไปที่ที่ตัว ตัวนี้เลยถ้ามันไม่มีไฟแลบออกมาเนี่ยแสดงว่ามันมันไม่รั่วครับหรือว่าจับแล้ว ไม่ดูด เวลาเราเอาไปจับมือจับนะไม่ไม่ไม่ดูดก็แสดงว่าใช้ได้ ไม่มีไฟรั่วครับการเช็คไฟรั่วนี่ อย่าใช้ ไขควงวัดไฟครับบางครั้งก็ใช้ได้บางครั้งก็จะใช้ไม่ได้ครับดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ